ผมนำพยานฝ่ายผู้คัดค้านเข้าสืบนะครับแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเออวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้ร้องนะครับได้กลับมายื่นคำร้องอีกฉบับหนึ่ง ชื่อคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวขอปิด ขอปิด ก่อนในระหว่างที่การพิจารณาคดี ซึ่งก็ขัดกับข้อเท็จจริงอีกเนื่องจากว่าคุณน็อตเนี่ยได้ประกาศปิด Website ไปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดแล้วซึ่งวันนี้แทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีการไต่สวนอะไรด้วยซ้ำนะครับนะครับตอนนี้เหมือนคุณน็อตก็เหมือนรู้สึกมันโดนรังแกนะครับแม้กระทั่งว่า พนักงานสอบสวนทั่วประเทศที่ที่เรียกเขาไปนะครับ อันนี้ก็ในคดีนี้ก็เหมือนกันนะครับพนักงานสอบสวนเรียกไปทั่วประเทศเนี่ย ก็ขัดกับกฎหมายอีกเหมือนกันนะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ดี เอส ไอ ได้รับคดีไว้พิจารณาเป็นคดีหมายเลขหกทับสองห้าหกหก ซึ่งสอบสวนการซื้อขายสลาก ทุกครั้งทุกฉบับ ทุก transaction นะเพราะฉะนั้นคดีที่เหล่าพนักงานสอบสวนนะครับได้รวบรวมแล้วก็ ออกหมายเรียกกันมาเนี่ยนะครับ ผมว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนเหล่านี้เนี่ย ต้องส่งสำนวนมาที่ ดี เอส ไอ นะครับ ถ้าเกิดไปอ่านข้อบังคับเกี่ยวกับการร่วมมือของหน่วยงานรัฐนะครับ พนักงานสอบสวนนี่ต้องส่งสำนวนให้ ดี เอส ไอ ภายในสิบห้าวันเลยนะครับไม่งั้นไม่งั้นก็จะมีบทลงโทษนะครับก็ต้องดูต่อไปว่าว่าพนักงานสอบสวนทั่วประเทศจะว่ายังไงนะครับ
วันวันนี้ที่เดินทางมามาชี้แจงหรือให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับศาลไหมครับ
ครับ ก็ต้องวันนี้ผู้ร้องเขายื่นขอคุ้มครองชั่วคราวผมก็จะบอกว่ามันไม่มีเหตุคุ้มครองชั่วคราวแล้ว เนื่องจากว่าเราปิดไปแล้วนะครับคือคือ คือเหตุฉุกเฉินเนี่ย โอเคดุลพินิจของผู้ร้องว่าฉุกเฉินต้องยื่นขอคุ้มครองฉุกเฉิน
อืม
ให้ปิดชั่วคราวไปก่อนแต่ในวันนี้
ครับ
ผมบอกว่าเราปิดไปแล้ว ไม่รู้จะไม่รู้จะยื่นทำไมนะครับ
อืม
อย่างหนึ่งอย่างเช่น ดี เอส ไอ หรือพนักงานสอบสวนทั่วประเทศหรือ ดี อี เนี่ยผมว่าเป็นหน่วยงานรัฐเหมือนกันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ไม่คุยกัน
ครับ
นะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็เพียงแค่แค่ลุมถึงทาง ทางทางผู้คัดค้านนะครับ
อืมคุณ
ผมว่ามันไม่ไม่ยุติธรรมนะครับ
ได้คุยกับคุณน็อตบ้างไหมครับว่าคุณน็อตมีความกังวลไหมเรื่องนี้
น็อตไม่มีความกังวลเลยครับ
อืม
ครับผมเพราะว่าวันนี้นะเราก็ปิดประกาศปิดไปแล้วนะครับทุกนักข่าวสื่อมวลชนทุกท่านก็น่าจะทราบนะครับว่าประกาศปิดไปแล้วแล้วก็ปิดแล้วจริงๆด้วยนะครับไม่มีการรับซื้อสลากไม่มีการประกอบกิจการแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าจะต้องมายื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวทำไมนะครับ
อืม
ครับผม
มีใครเพิ่มเติม
นั่นหมายความว่ากองสลากพลัสนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้เปิดบริการอีกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่มีโอกาสได้เปิดครับแต่คือตอนนี้นะตามที่คุณน็อตได้แถลงไปนะครับว่า ในระหว่างการเป็นคดีก่อนหน้านี้เป็นพยานแต่ว่าวันนี้อยู่ในฐานะตัวผู้ต้องหานะครับก็ต้องเคลียร์ตัวเองให้ให้ชัดเจนก่อนนะครับหากทุกอย่างชอบกลับมาเปิดได้ก็ต้องกลับมาเปิดใช่ครับแต่ถ้าทุกอย่างกฎหมายบอกว่าศาลสั่งว่าไม่ถูกต้องอันนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปครับใช่ครับ ได้ขอบคุณมากครับ
อันนี้ขอบคุณครับพี่
ครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง